Reuters ข้อมูลเผยราคา XRP เริ่มสัมพันธ์กับ Bitcoin น้อยลงและมีโอกาสพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง ผู้ให้บริการวิเคราะห์ข้อมูลบนเครือข่าย Santiment ได้เปิดเผยข้อมูลบนทวีตที่ชี้ให้เห็นว่าหลังจากราคาของ XRP ได้พุ่งขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่ามันจะทำให้ราคาของ XRP เริ่มสัมพันธ์ Bitcoin และตลาด cryptocurrency ตัวอื่นๆน้อยลงนอกจากนี้ XRP ยังได้เห็นจำนวน Address ที่ไม่ซ้ำกันเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการเพิ่มขึ้นขึ้นของกระเป๋าเงินใหม่ สิ่งนี้ทำให้หลายคนมองว่ามันอาจจะเป็นตัวผลักดันราคาของเหรียญ crypto ที่ใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลกมีโอกาสดีดตัวพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมราคา XRP ได้พุ่งขึ้นแตะระดับ หนึ่งดอลลาร์เก้าเซนต์จาก แปดสิบ เซนต์ในช่วงสั้นๆ เพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะร่วงกลับลงมาอย่างรวดเร็ว โดยปัจจุบัน XRP มีการซื้อขายกันอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบสาม เซนต์อ้างอิงข้อมูลจาก CoinMarketCap สาเหตุการพุ่งขึ้นของราคาเมื่อเร็วๆนี้คาดว่าน่าจะมาจากการที่ Ripple ได้ประกาศร่วมมือกับผู้ให้บริการชำระเงินรายใหญ่ในเกาหลีใต้ จี เอ็ม อี Remittance ผ่านทางพันธมิตร เอส บี ไอ Ripple Asia โดยมีเป้าหมายในวางระบบการชำระเงินข้ามพรมแดนระหว่างเกาหลีใต้กับประเทศไทยและเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา Ripple ยังได้ประกาศเปิดตัวผลิตภัณฑ์ โอ ดี แอล เส้นทางใหม่จากญี่ปุ่นไปยังฟิลิปปินส์อีกด้วย ดังนั้นเป็นไปได้ว่าทั้งสองเหตุการณ์อาจมีกระตุ้นทำให้ราคาของ XRP ดีดตัวพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง กดอ่านข่าวข้อมูลเผยราคา XRP เริ่มสัมพันธ์กับ Bitcoin น้อยลงและมีโอกาสพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง ต่อที่ Siamblockchain